One, two, three, come on!
Come on, come on.
นะครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการลอกลิงก์นะฮะ จาก YouTube นะ ไปลง Facebook นะ หรือว่าไปลง Instagram นะครับ หรือไปลงที่ ไลน์ ได้หมดนะฮะ วิธีง่ายๆนะครับ ก็เข้าไปที่หน้าจอนะครับ แล้วก็เข้าไปที่แอปของ YouTube นะฮะ แล้วก็ขวามือนะฮะ ก็จะมีช่องของเราอยู่นะฮะ ที่เป็นรูปของเราหรือว่าเป็นชื่อของเรานะฮะ ที่สมัครนะ เข้ามาหน้านี้นะฮะ หลังจากหน้านี้ปั๊บก็กดไปที่ช่องของคุณนะครับ ก็อยู่ที่ playlist แล้วก็หลังจากนั้นก็ลองดูที่จุดสามจุดขวามือนะครับ กดเข้าไป แล้วมันจะขึ้นคำว่าแชร์นะฮะ แล้วก็ใช้คำว่าแชร์นะครับ กดเข้าที่ตรงแชร์ มันก็จะขึ้นมานะครับ ว่าเราจะลอกลิงก์ไปไหนนะฮะ หรือแล้วก็คัดลอกลิงก์นะครับ อืม เสร็จแล้วนะฮะ แค่นี้เองนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ออกจากหน้าจอไปนะฮะ แล้วเราจะไปลงตรงไหนล่ะ สมมติเราไปที่ ไลน์ นะ อ่า ไลน์ หลังจากนั้นปั๊บก็อาจส่งให้เพื่อนอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไปกดนะครับ ไปกดก็นี่ ก็แตะเข้าไปนะฮะ แล้วก็กดลิงก์ แล้วก็วางนะฮะ ก็จะขึ้นแบบนี้ เราก็ส่งไปให้เขาเลยนะครับ ก็ได้เสร็จแล้วนะครับ แบบนี้เลยนะครับ การลอกลิงก์ง่ายๆนะครับ ทำตามได้นะครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับ ถ้าเป็นประโยชน์กด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ